โมเมนต์นี้คือดีต่อใจจริงๆค่ะ แอฟถึงแม้ว่าจะไม่ใช่เจ้าสาวในวันนี้ แต่เขินมากๆ และอีกไม่นานเชื่อว่าคงจะได้เห็นคิวงาน แต่งต่อไปเป็นของแอฟนนกุล อีกไม่นานเกินรอแน่ๆ สวัสดีค่ะ พบกับทันข่าวทันดารา เรามารับชมข่าวไปพร้อมๆกันเลยค่ะ พร้อมแล้วคิวถัดไป นนกุลร้องเพลงให้แอฟฟังในงานแต่งน้องปีใหม่สวยสดใสมากคลั่งรักขึ้นเรื่อยๆจริงๆค่ะสำหรับนนกุลชานนท์หลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็เพิ่งลงคลิปน่ารักมุ้งมิ้งกับแอฟทักษอรแบบเปิดเผยลงโซเชียลและล่าสุดเมื่อนนกุลได้ควงคู่แอฟไปงานแต่งเปิ้ลธีรดาผู้จัดการส่วนตัวของแอฟที่สนิทกันเหมือนพี่น้องเพราะดูแลกันมานานกว่าสิบปีโมเมนต์ล่าสุดที่ทางอินสตาแกรมได้โพสต์เห็นความน่ารักความโรแมนติกของทั้งคู่นนกุลแอฟซึ่งเห็นเป็นฝ่ายของนนกุลที่ได้โชว์ร้องเพลงให้แอฟฟังแล้วก็มีน้องปีใหม่ที่มาในชุดเดรสลูกไม้สีขาวสวยพร้อมแจกความสดใสด้วยโมเมนต์นี้คือดีต่อใจจริงๆค่ะแอฟถึงแม้จะไม่ใช่เจ้าสาวในวันนี้แต่ก็เขินมากๆและอีกไม่นานเชื่อว่าคงจะได้เห็นคิวงานแต่งต่อไปของแอฟนนกุลอีกไม่นานเกินรอแน่ๆ